ตามทันโลกไอทีกับ OVERTECH ดำเนินรายการโดย วันทนาบุญประเสริฐ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคลธัญบุรี Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ OVERTECH รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน และโน้ตบุ๊ก ในรูปแบบที่เข้าใจง่าย มือใหม่ก็สามารถเข้าใจได้ เราจะมาพบกับคุณผู้ฟังทุกวันพฤหัสบดี เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จนถึงเวลา สิบสองนาฬิกา ทางสถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังรู้ไหมคะ ว่าเมาส์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละ มันมีอะไรมากกว่าที่คิด แม้ว่ามันจะดูเรียบง่ายนะคะ ไม่ได้ดูมีอะไรซับซ้อน แต่ในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ เมาส์แต่ละตัวแต่ละแบบมันก็มี character ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเมาส์สำหรับการทำงาน เมาส์สำหรับ graphic design หรือแม้กระทั่งเมาส์สำหรับสาย gaming ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันแบบยาวๆเลยค่ะ ในเรื่องของการเลือกเมาส์ให้เหมาะสมกับการใช้งานของตัวเอง ว่าควรจะเลือกยังไงให้ถูกมือ ใช้แล้วไม่ปวดข้อมือ คล่องตัว และตอบโจทย์สิ่งที่เราทำจริงๆ และแน่นอนค่ะว่าเราเนี่ยก็จะไม่พลาดที่จะพาไปเจาะลึกกับอีกหนึ่งกลุ่มที่สำคัญแล้วก็กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ นั่นก็คือเมาส์ gaming นั่นเองค่ะ ใครหลายคนนะคะก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ เมาส์ gaming เนี่ยมันแตกต่างยังไงจากเมาส์ธรรมดา ดี พี ไอ Polling Rate ปุ่ม macro หรือแม้กระทั่งน้ำหนักของเมาส์มันสำคัญจริงหรอ แล้วถ้าเราเป็นสายเกมเมอร์ สาย เอฟ พี เอส หรือว่าจะเป็นสาย MOBA ควรจะเลือกเมาส์แบบไหน วันนี้นะคะหนึ่งก็จะอธิบายให้คุณผู้ฟังเข้าใจแบบง่ายๆค่ะ ไม่ต้องเป็นสายเทคนิคก็สามารถเข้าใจได้แน่นอนค่ะ เพราะบางครั้งนะคะ การเปลี่ยนเมาส์แค่ตัวเดียว ก็อาจจะทำให้ประสบการณ์การใช้งานของคุณผู้ฟังเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของความแม่นยำ ความสบาย และประสิทธิภาพในการเล่นเกมหรือการทำงานค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ หนึ่งก็จะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้เกี่ยวกับประเภท ประวัติ และหน้าที่ของเมาส์กันก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หน้าที่ของเมาส์กันเลยนะคะ เมาส์นะคะ ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบมาสำหรับการควบคุมตัวชี้เป้า หรือ cursor บนหน้าจอของเราค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปนะคะ เมาส์เนี่ยก็จะมีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่สองส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนที่จับการเคลื่อนที่ของเมาส์ ให้ลากตัว cursor ตามการขยับของเมาส์ และส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนปุ่มคำสั่งต่างๆ ซึ่งเราก็น่าจะคุ้นชื่อกันดีในปุ่มคลิกซ้ายและปุ่มคลิกขวาค่ะ เพื่อใช้ในการควบคุมสิ่งต่างๆในคอมพิวเตอร์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นการกดเปิดไฟล์ เลือกไฟล์ ย้ายไฟล์ กดในจุดที่ต้องการ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ โดยในปัจจุบันนะคะ ก็มีการออกแบบเมาส์ออกมาหลากหลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสีสัน หน้าตา ฟังก์ชันต่างๆ เพื่อตอบโจทย์ความชอบและการใช้งานของแต่ละคนค่ะ โดยต้นกำเนิดของเมาส์นะคะ เมาส์ตัวแรกนั้นถูกออกแบบขึ้นมาในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ โดยดักลาส คา แองเกิลบาร์ต หัวหน้านักวิจัยจากสถาบัน เอส อาร์ ไอ ในสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยที่ตัวเมาส์จะมีวงล้อเหล็กด้านล่างสำหรับเคลื่อนที่เมาส์ขึ้นลงซ้ายและขวาสำหรับการควบคุมคอมพิวเตอร์และเคอร์เซอร์เมาส์ค่ะ ซึ่งแองเกิลบาร์นะคะก็เป็นคนแรกที่เรียกสิ่งประดิษฐ์นั้นว่าเมาส์ค่ะ ตามหน้าตาอ้วนป้อมกับสายไฟที่ดูเหมือนหนูนะคะ ก่อนที่อีก สิบ ปีต่อมาเนี่ย บิด อิงลิส เพื่อนร่วมงานของแองเกิลบาร์ที่ช่วยประดิษฐ์เมาส์ตัวแรกขึ้นมานะคะ ก็เริ่มดัดแปลงเมาส์สำหรับใช้งานกับคอมพิวเตอร์ของ Xerox ค่ะ โดยเปลี่ยนการควบคุมจากวงเหล็กเดิมให้เป็นลูกบอลที่ใครหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคุ้นหน้าตากันค่ะ ซึ่งเจ้าบอลลูกนี้นะคะ ก็ทำการขยับเมาส์แล้วก็เคอร์เซอร์นั้นมีความที่ไหลลื่นแล้วก็อิสระมากขึ้นค่ะ และนั่นก็กลายเป็นจุดกำเนิดของเมาส์ลูกกลิ้งในความทรงจำของใครหลายๆคน แต่เมาส์ลูกกลิ้งนะคะ ก็ยังมีข้อเสียอยู่ค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของฝุ่นค่ะ ที่หลุดเข้าไปตามลูกบอลทำให้เกิดอาการลากไม่ไปและพังในที่สุดค่ะ ทำให้ใครหลายๆคนนะคะ ก็เริ่มลองหาวิธีในการควบคุมเมาส์แบบใหม่แทนลูกกลิ้งค่ะ ซึ่ง Logitech นะคะ ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์แรกๆ ที่เริ่มใช้เทคโนโลยีเซนเซอร์ optical หรือว่าลำแสงสีแดงใต้เมาส์ค่ะ มาใช้ในการจับการเคลื่อนที่ของเมาส์ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง และต่อมานะคะ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ Razer นะคะ ก็ได้เปิดตัวเมาส์ gaming ตัวแรกของแบรนด์แล้วก็เป็นของโลกด้วยค่ะ โดยการนำ Razer นะคะ ที่มีค่า ดี พี ไอ ต่ำ ทำให้การควบคุมเคอร์เซอร์นะคะ มีความแม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ จนเป็นต้นแบบให้กับเมาส์ gaming ทั่วโลกเลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ ในช่วงต้นปีคศ สองพัน ค่ะ เมาส์ Razer ที่มีความแม่นยำสูงกว่าเซนเซอร์ optical ทั่วไปนะคะ ก็เริ่มเข้ามาทดแทนในตลาดค่ะ จนกลายมาเป็นเมาส์ประเภทหลักจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ และเมาส์นะคะ มีกี่ประเภท แบ่งยังไงได้บ้าง หลังจากที่ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าต้นกำเนิดและการทำงานของเมาส์คืออะไร ทีนี้นะคะ หนึ่งก็จะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกว่าเมาส์ในปัจจุบันนั้นนะคะ มีกันอยู่กี่ประเภท แล้วแต่ละประเภทนั้นมีจุดเด่นที่ตรงไหนกันบ้าง โดยเรานะคะจะแบ่งเมาส์ออกเป็นตามการเชื่อมต่อและการใช้งานค่ะ โดยเมาส์ที่แบ่งตามการเชื่อมต่อนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นเมาส์ที่มีสายและเมาส์ไร้สายค่ะ เมาส์แบบมีสายนะคะสำหรับเมาส์ประเภทนี้ก็จะตามชื่อของมันเลยค่ะ มันก็คือนะคะเป็นเมาส์ที่จะต้องใช้สายสัญญาณต่างๆ ในการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็มักจะเชื่อมต่อผ่านพอร์ต ยู เอส บี ต่างๆ ซึ่งข้อดีของเมาส์แบบมีสายนะคะ ก็คือในเรื่องของการเชื่อมต่อค่ะ สามารถรับส่งข้อมูลนะคะได้อย่างเสถียรมากกว่าเมาส์แบบไร้สายค่ะ แต่เมาส์มีสายนะคะ ก็จะเสียเปรียบในเรื่องของความคล่องตัวและการพกพาค่ะสำหรับเมาส์ไร้สายนะคะ เมาส์ประเภทนี้ก็จะใช้การเชื่อมต่อแบบไร้สายในการทำงาน ซึ่งหลักๆแล้วนะคะ ก็จะใช้การเชื่อมต่ออยู่ สอง ประเภทด้วยกันค่ะ ก็คือแบบ Wireless สองจุดสี่ และบลูทูธค่ะ ซึ่งข้อดีของมันนะคะ ก็คือในเรื่องของความอิสระในการใช้งานค่ะ ส่วนปัญหาหลักๆของเมาส์ไร้สายนะคะ ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่และความเสถียรของสัญญาณค่ะ แบบต่อมานะคะ คือเมาส์ที่แบ่งตามการใช้งานค่ะ โดยเมาส์ที่แบ่งตามการใช้งานนะคะ ก็จะแบ่งย่อยออกเป็นเมาส์ที่ใช้ทั่วไปนะคะ และก็เมาส์แบบ gaming ค่ะ เมาส์ทั่วไปนะคะสำหรับเมาส์ประเภทนี้นะคะ ถือว่าเป็นเมาส์ในระดับ basic ค่ะ ไม่ได้มีฟีเจอร์หวือหวาอะไรเลยนะคะ ก็แค่เน้นการใช้งานทั่วไปเลยค่ะ คลิกซ้ายคลิกขวาทั่วไปเท่านั้น ส่วนมากนะคะ ก็จะมีราคาที่ถูกค่ะ อีกทั้งนะคะ ก็ยังหาซื้อได้ง่าย ใช้งานก็ไม่ยากด้วยค่ะ และในส่วนของเมาส์ gaming นะคะ เมาส์ gaming นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะออกแบบมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่มีความแม่นยำที่สูงค่ะ และฟังก์ชันอื่นๆ ที่ตอบโจทย์การเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเสริม การคลิกซ้ายคลิกขวา และเมาส์ scroll ค่ะ การตั้งค่าต่างๆนะคะ ก็สามารถเซตปุ่ม macro ปรับความไวของเมาส์ หรือการปรับแต่งไฟ อาร์ จี บี ต่างๆ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราพักฟังเพลงเพราะๆกันสักครู่นะคะ แล้วช่วงหน้าเรามาต่อกันในเรื่องของการเลือกซื้อ เลือกใช้เมาส์ให้เหมาะสมกับการใช้งาน และการเลือกใช้เมาส์สำหรับชาวเกมเมอร์ค่ะ
จาริดาริดาจาริดาอาอาจาริดาริดาจาริดาอาอา จาริดาริดาจาริดาอาอาจาริดาริดาจาริดาอาอาจาริดาริดาจาริดาริดาริดาโอโอ คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เคยเดินตามหาก็ไม่เจอสักราย แค่คนคนหนึ่งที่ไม่พ้นทั้งใจ ที่เจอก็ไม่ใช่ ที่ใช่ก็ไม่เจอ คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ที่สุดฟ้าก็พายมาพบเธอ เธอคือคนเดียวที่ไม่ต้องเลิศเลอ แต่อยู่ใก เธอเหมือนเจอสวรรค์ในหัวใจ จบแล้วที่สอหา ได้มาพบตัวจริงสักที โอ้ ชีวิตต่อจากนี้ คงจะดีถ้ามีแต่เธอ ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้าย คนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอ ค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น อยากทำตัวติดเธอไม่ต้องห่างไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉัน No อยากจะใช้กับเธอ มันช่างคุ้มคุ้มกับการรอคอย เหนื่อยไม่น้อยที่คอยเฝ้าเจอตั้งนาน แต่ในนาทีแรกที่ได้เห็นหน้ากัน นาทีนั้นรู้เลยว่าคุ้มที่รอ จบแล้วที่สอหา ได้มาพบตัวจริงสักที โอ้ ชีวิตต่อจากนี้ คงจะดีถ้ามีแต่เธอ ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้าย คนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอ ค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น อยากทำตัวติดเธอไม่ต้องห่างไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉัน No อยากจะใช้กับเธอ ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้าย คนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอ ค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น อยากทำตัวติดเธอไม่ต้องห่างไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉัน No อยากจะใช้กับเธอ
รอบรู้ตามกระแสกับสาระความรู้ที่น่าสนใจไปกับโลกไอที ในรายการ OVERTECH โดยวันทนาบุญประเสริฐ ทุกวันพฤหัสบดี เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มาไขข้อข้องใจ เรื่องราวเทคโนโลยีรอบตัวเราทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคลธัญบุรี Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราพูดถึงการทำงาน ประเภท และประวัติความเป็นมาของเมาส์ในช่วงแรกของรายการนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่การเลือกใช้งานเมาส์ให้เหมาะสมกับการใช้งาน ในการทำงาน การเล่นเกม และขนาดของมือเรากันค่ะ มือนะคะมีหลายรูปร่างและขนาดค่ะ ดังนั้นนะคะ เมาส์ที่เหมาะกับมือของคุณผู้ฟังเนี่ย ก็จะช่วยลดการเกร็งและวางมือในท่าทางที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ เพื่อให้สามารถคลิกเมาส์ได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ โดยอันดับแรกนะคะ นิ้วของคุณผู้ฟังเนี่ยก็ควรจับปุ่มแล้วก็ล้อเลื่อนได้อย่างสบายก่อนค่ะ นิ้วโป้งนะคะ ควรจะวางอยู่ที่ปุ่มทางด้านข้าง หรือล้อเลื่อนทางด้านข้างอย่างง่ายดายนะคะ และก็สามารถใช้งานได้อย่างเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ นิ้วก้อยนะคะไม่ควรจะวาง หรือว่าจับทางด้านขวาของเมาส์นะคะ ถ้านิ้วก้อยของคุณผู้ฟังเนี่ยวางอยู่บนโต๊ะก็ไม่เป็นไรค่ะ หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นนะคะ ควรจะมีอะไรรองรับทั้งฝ่ามือเลยค่ะ เรามาต่อกันที่ซื้อเมาส์ gaming ยังไงนะคะ ให้ถูกวิธีควรจะเลือกยังไงกันค่ะ เมาส์ gaming นะคะ ก็ถือว่ามีความแตกต่างจากเมาส์ทั่วไปมากๆเลยค่ะ ทั้งในด้านของดีไซน์ที่มีให้เลือกเยอะ สอดคล้องกับสรีระมือผู้ใช้นะคะ ที่แตกต่างกันออกไปค่ะจำนวนปุ่มนะคะที่มากกว่าการแค่คลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวาค่ะ เซ็นเซอร์คุณภาพสูงนะคะ ที่ตามติดทุกการเคลื่อนไหวค่ะ อย่างแม่นยำเลย และการเชื่อมต่อที่เสถียรนะคะ ไม่ delay ค่ะ แต่ว่าเมาส์ gaming นะคะ ในตอนนี้ก็มีให้เลือกเยอะแยะเหลือเกินเลยใช่ไหมคะ คุณผู้ฟัง ไหนจะในเรื่องของขนาด รูปแบบการจับเมาส์ การเชื่อมต่อ เทคโนโลยีเสริมต่างๆนะคะ แล้วค่า ดี พี ไอ อะไรนั่นคืออะไรอีก วันนี้นะคะ เกมเมอร์คนไหนที่กำลังประสบปัญหาแบบนี้ เลือกเมาส์ไม่ได้สักที ควรจะมีหลักการการเลือกอย่างไรดี และก่อนการจะซื้อเมาส์ gaming ควรจะต้องดูในเรื่องอะไรบ้าง ในการเลือกนะคะ อันดับแรกเนี่ยคุณผู้ฟังจะต้องดูในเรื่องของขนาดก่อนค่ะ ขนาดของเมาส์นะคะ น้ำหนักของเมาส์ การจับเมาส์ค่ะ ค่า ดี พี ไอ ต่างๆนะคะ Polling Rate และการเชื่อมต่อ รวมถึงฟีเจอร์เสริมอื่นๆด้วยค่ะ โดยการเลือกซื้อเมาส์ gaming ที่ต้องดูในเรื่องของขนาดนะคะ ตัวเมาส์นะคะก็มีขนาดให้เลือกมากมายเลยค่ะ ตั้งแต่ขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ ซึ่งขนาดเหล่านี้นะคะ ก็จะส่งผลต่อรูปแบบการจับเมาส์ค่ะ จำนวนปุ่มที่มีบนเมาส์นะคะ และประเภทเกมที่เล่นด้วยค่ะ โดยเมาส์ขนาดเล็กนะคะ สามารถเคลื่อนเมาส์ได้อย่างรวดเร็วค่ะ เพราะว่ามีน้ำหนักตัวที่เบานะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นนั้นๆของทางแบรนด์ด้วยนะคะ แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดนะคะ ที่คนมือใหญ่เนี่ยก็อาจจะจับได้ยากค่ะ เพราะว่านิ้วเรานะคะ นิ้วเดียวเนี่ยก็อาจจะกินพื้นที่ไปแล้วกว่าครึ่งเมาส์ค่ะ โดยเมาส์ขนาดเล็กนะคะ จะพอดีกับคนที่มือเล็กมากกว่าค่ะ และจะเหมาะกับเกมแนว เอฟ พี เอส นะคะ ที่มีการเคลื่อนไหวบ่อย และต้องรวดเร็วกว่าใครๆเลยค่ะ ส่วนเมาส์ขนาดกลางนะคะ ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย แต่ก็เป็นเมาส์ที่จับได้ถนัดมือที่สุดนะคะ ไม่ได้เล็ก แล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปค่ะ ทำให้ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานที่มีขนาดมือเท่าไหร่เนี่ย ก็ยังรู้สึกเป็นมิตรกับเมาส์ขนาดกลางนะคะ แถมยังสามารถควบคุมได้ง่ายอีกด้วยค่ะ แต่จับไปนานๆนะคะ ก็อาจจะเมื่อยมือได้ค่ะ หากเป็นขนาดที่คุณผู้ฟังเนี่ยไม่ได้พอดีมือมากขนาดนั้นนะคะ การใช้งานของเมาส์ขนาดกลางนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับเกมทั่วๆไปเลยค่ะ ไม่ได้มีความต้องการอะไรเป็นพิเศษค่ะ และเมาส์ขนาดใหญ่นะคะ เมื่อเมาส์มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ก็ทำให้การจับเนี่ยค่อนข้างที่จะถนัดมือนะคะ ไม่ต้องคอยหลบนิ้วอื่นๆ หรือว่าเบียดนิ้วตัวเองนะคะ ไม่ให้โดนปุ่มที่ไม่ต้องการค่ะ แต่ถ้าหากมันใหญ่เกินไปนะคะ ไม่พอดีมือ ก็จะส่งผลให้ต้องเกร็งในการจับเมาส์ตลอดเวลานะคะ ก็จะเกิดอาการเมื่อยได้ค่ะ และด้วยขนาดที่ใหญ่นะคะ ทำให้มันมีพื้นที่สำหรับใส่ปุ่มลงไปเพิ่มได้เยอะเลยค่ะ ก็จะเหมาะสำหรับการเล่นเกมประเภท โมบ้า นะคะ ที่ต้องการปุ่มเยอะ และเหมาะสำหรับคนที่มือใหญ่ด้วยค่ะ การซื้อเมาส์ gaming นะคะ ที่ต้องดูในเรื่องของน้ำหนักค่ะ เมาส์เบานะคะ ก็สมัยก่อนๆเนี่ย เมาส์เบาก็จะเลือกใช้กรอบแบบมีรูค่ะ เพื่อลดการใช้วัสดุนะคะ แต่สมัยนี้นะคะ เมาส์เบาเนี่ยก็จะเลือกการลดชิ้นส่วนและวัสดุภายในแทนค่ะ ทำให้เรานะคะก็จะมองด้วยตาเปล่าอาจจะตอบไม่ได้ว่านั่นคือเมาส์เบาหรือว่าเมาส์หนักนะคะ ข้อดีของเมาส์เบาเลยค่ะ ก็คือไม่ต้องออกแรงในการเคลื่อนที่เยอะค่ะ สามารถพกพาได้ง่ายนะคะ และเมื่อใช้งานเมาส์เบาไปนานๆนะคะ ก็จะไม่รู้สึกเมื่อยด้วยค่ะ เพราะว่าออกแรงในการเคลื่อนไหวน้อยนะคะ แต่ก็มีข้อจำกัดหลักๆค่ะ คือวัสดุที่ใช้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้ค่อยแข็งแรงทนทานเท่าไหร่นักค่ะ เมาส์เบานะคะ ก็จะเหมาะสำหรับการเล่นเกมประเภท เอฟ พี เอส นะคะ ที่ต้องการความรวดเร็วตลอดเวลาค่ะ อีกทั้งนะคะ ก็ยังเหมาะสำหรับท่าการจับเมาส์แบบ claw grip นะคะ แล้วก็ fingertip ด้วยค่ะ และในส่วนของเมาส์หนักนะคะ เมาส์หนักเนี่ยก็ถือเป็นอีกตัวเลือกนะคะ ที่ใครหลายคนเนี่ยเลือกใช้ค่ะ เพราะว่ามีจุดเด่นที่มีน้ำหนักพอให้เราสามารถควบคุมเมาส์ได้อย่างแม่นยำนะคะ ไม่ได้ลื่นเหมือนเมาส์เบาค่ะ และเมื่อไม่ต้องลดทอนวัสดุนะคะ ก็ทำให้มันมีความแข็งแรง ทนทานมากกว่าเมาส์เบาค่ะ แต่ก็แลกมากับอาการเมื่อยนิ้วนะคะ เมื่อต้องใช้งานไปนานๆค่ะ เพราะยิ่งเมาส์หนักเท่าไหร่นะคะ ก็จะยิ่งใช้แรงเยอะในการเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเมื่อยมือได้นั่นเองค่ะ ส่วนในด้านของการใช้งานนะคะ เมาส์หนักเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับการเล่นเกมที่เน้นการควบคุม จริงๆแล้วนะคะ จะนำไปเล่นเกม เอฟ พี เอส ก็ยังได้นะคะ หรือว่าจะเล่นเกมที่ไม่ต้องขยับเมาส์มากนักเนี่ยก็เล่นได้ค่ะ ส่วนรูปแบบการจับนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับรูปแบบ palm grip ค่ะ และในส่วนของการเลือกซื้อเมาส์ gaming นะคะ ที่ต้องดูในเรื่องของการจับเมาส์ค่ะ การจับเมาส์แบบ palm grip นะคะ หนึ่งเพิ่งพูดไปตะกี้เลย เป็นรูปแบบการจับนะคะ ที่เป็นการวางทั้งฝ่ามือลงบนเมาส์ค่ะ ส่วนที่นูนขึ้นมาของเมาส์นะคะ จะสัมผัสกับอุ้งมือของเราค่ะ การออกแรงนะคะ จึงเป็นการใช้มือทั้งสองนะคะ บังคับทิศทางค่ะ ก็มีข้อดีในเรื่องของการควบคุมนะคะ ที่ได้ดีกว่านะคะ สามารถจับได้ถนัดมือค่ะ แต่ก็มีข้อจำกัดนะคะ ที่จะต้องออกแรงกดทั้งนิ้วมือเลยค่ะ ในการจะคลิกปุ่มกดนะคะ และการเคลื่อนไหวนะคะ ก็จะได้ช้ากว่าอีกสองรูปแบบที่หนึ่งกำลังจะพูดถึงนะคะ การจับเมาส์แบบ palm grip นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนใช้งานค่า ดี พี ไอ ต่ำค่ะ ใช้พื้นที่บนแผ่นรองเมาส์นะคะ แบบเต็มสูบเลยค่ะ เกมส่วนมากนะคะ ที่คนจับเมาส์ท่านี้จะเล่นนะคะ ก็จะเป็นเกมประเภท เอฟ พี เอส นะคะ ที่ต้องการการแม่นยำในการเล็งเป้าค่ะ การจับเมาส์แบบ claw grip นะคะ ท่านี้นะคะก็จะจับเหมือนเราใช้กรงเล็บนะคะ จิกลงไปบนเมาส์ค่ะ อุ้งมือของเรานะคะ ก็จะยกขึ้นเล็กน้อยค่ะ ส่วนนิ้วนะคะก็จะไม่ได้แนบราบเหมือนกับท่า palm grip นะคะ แต่ว่าจะตั้งขึ้นค่ะ ทำให้การกดเนี่ยแม่นยำมากขึ้นนะคะ และด้วยการที่เราวางนิ้วโป้งค่ะ ลงมาที่ส่วนท้ายของเมาส์นะคะ ทำให้การออกแรงจากส่วนนี้อะค่ะ ก็จะมีมากขึ้น ส่งผลให้การเคลื่อนไหวเมาส์นะคะ มันสามารถเคลื่อนไหวได้รวดเร็วขึ้นค่ะ อีกทั้งนะคะยังควบคุมได้ดีขึ้นด้วยค่ะ แต่ใช้ไปนานๆนะคะ ก็จะเมื่อยค่ะ เพราะคุณผู้ฟังนะคะ จะต้องเกร็งส่วนนิ้วโป้ง และยกนิ้วขึ้นด้านบนเยอะค่ะ การจับเมาส์แบบ claw grip นะคะ จะเหมาะสำหรับการใช้งานที่ต้องคลิกบ่อยค่ะ นิ้วจับแบบกรงเล็บนี้นะคะ ก็จะช่วยให้การกดเมาส์เนี่ยดีขึ้นค่ะ คนที่ใช้งาน ดี พี ไอ สูงๆนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับท่านี้ค่ะ และในส่วนของท่าสุดท้ายนะคะ คือการจับเมาส์แบบ Fingertip ค่ะ ท่านี้นะคะก็จะมีส่วนที่สัมผัสกับเมาส์น้อยที่สุดเลยค่ะ ผู้ใช้งานนะคะก็จะเลื่อนอุ้งมือค่ะออกจากเมาส์นะคะ และใช้เพียงปลายนิ้ววางบนปุ่มคลิกค่ะ และบริเวณด้านข้างนะคะ เพื่อเป็นการบังคับทิศทางเท่านั้นค่ะ ข้อดีนะคะก็คือสามารถเคลื่อนที่แล้วก็คลิกเมาส์ได้อย่างรวดเร็วค่ะ แต่เนื่องจากนิ้วชี้และนิ้วกลางนะคะ เป็นนิ้วหลักสำหรับการบังคับทิศทางใช่ไหมคะ และยังต้องออกแรงเพื่อการเคลื่อนที่ด้วย จึงทำให้การใช้ปุ่ม Scroll Wheel นะคะ มันค่อนข้างที่จะลำบากค่ะ อีกทั้งนะคะยังบังคับได้ไม่ได้แม่นยำเท่าไหร่ด้วยค่ะ เมื่อเทียบกับสองท่าที่หนึ่งพูดไปตะกี้นะคะ เพราะว่ามีส่วนที่สัมผัสกับเมาส์นะคะ ค่อนข้างจะน้อยเลยค่ะ การจับเมาส์แบบ Fingertip นี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับเกมที่ไม่ต้องกด ต้องเคลื่อนไหวหน้าจอเยอะเท่าไหร่นักนะคะ อย่างเช่นเกม โมบ้า ค่ะ ที่ไม่ได้เน้นความแม่นยำมากนักนะคะ แต่ก็เน้นความคล่องมือค่ะ และการซื้อเมาส์ gaming นะคะ ที่ต้องดูในเรื่องของ ดี พี ไอ และ Polling Rate ค่ะ ค่า ดี พี ไอ หรือว่า ซี พี ไอ นะคะ เป็นมาตรฐานที่ใช้ในการวัดความไวของเมาส์ค่ะ คือจำนวนพิกเซลนะคะ ที่เคอร์เซอร์เนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้เมื่อขยับเมาส์ค่ะ เช่นเราตั้งค่า ดี พี ไอ ที่ แปดร้อย นะคะ แปลว่าเมื่อเราขยับเมาส์ไป หนึ่ง ตารางนิ้วค่ะ เมาส์นะคะจะเคลื่อนที่ไป แปดร้อย พิกเซลค่ะ นั่นทำให้เมื่อยิ่งเราตั้ง ดี พี ไอ ต่ำนะคะ เมาส์ก็จะเคลื่อนที่ได้ช้าลงค่ะ ตรงกันข้ามนะคะ หากค่า ดี พี ไอ สูงนะคะ ตัวเคอร์เซอร์เนี่ยก็จะไวมากค่ะ แต่ค่า ดี พี ไอ นี้นะคะ ก็จะสอดคล้องกับความละเอียดของหน้าจอด้วยค่ะ ยิ่งเราเลือกใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ที่มีความละเอียดสูงๆ จำนวนพิกเซลนะคะ ก็จะมากขึ้นด้วยค่ะ อย่างเช่นจอแบบ Full เอช ดี นะคะ ที่มีความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะคะ เทียบกับจอแบบ ทู เค นะคะ ที่มีความละเอียดอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าความละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากใช่ไหมคะ มันจึงส่งผลให้ค่า ดี พี ไอ ค่ะ ก็อาจจะเคลื่อนที่ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะความละเอียดของหน้าจอเนี่ยมันแตกต่างกันนั่นเองค่ะ ส่วน polling rate นะคะ เป็นอัตราการส่งข้อมูลของเมาส์ค่ะ โดยเมาส์ทั่วไปนะคะ ก็จะมี polling rate ค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฮิรตซ์ค่ะ หมายความว่าภายใน หนึ่ง วินาทีนะคะ เมาส์เนี่ยก็จะส่งข้อมูลไปยังตำแหน่งบนคอมพิวเตอร์นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครั้งค่ะ ทุก แปด มิลลิวินาทีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ยิ่งมีค่า polling rate มากนะคะ ก็จะทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยทราบข้อมูลของเมาส์ได้ละเอียดมากขึ้นค่ะ สำหรับชาวเกมเมอร์แล้วนะคะ มองค่า polling rate เนี่ยสัก ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน เฮิรตซ์เนี่ยก็จะดีที่สุดค่ะ เพราะเกมเมอร์นะคะ ขยับเมาส์ได้รวดเร็วบ่อยครั้งค่ะ แต่ค่า polling rate นะคะ ยิ่งสูงเนี่ยก็จะยิ่งกินแบตเตอรี่มากขึ้นค่ะ สำหรับคนใช้งานเมาส์มีสายนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้นะคะ แต่สำหรับเมาส์ไร้สายนะคะ ก็อาจจะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยหมดก่อนที่ควรจะเป็นนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับเรื่องราวที่หนึ่งนำมาเสนอในวันนี้ หวังว่าเนื้อหานะคะ น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการนำไปใช้ในการตัดสินใจ เลือกซื้อเลือกใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมกับการใช้งานของคุณผู้ฟังค่ะ สำหรับรายการ OVERTECH ตามทันโลกไอทีในสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาลงแล้ว เราจะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคลธัญบุรี และสำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากจะติดตามเนื้อหารายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับชมได้ทาง แฟนเพจ Facebook RMUTT Radio YouTube Channel RMUTT Radio และทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ OVERTECH ตามทันโลกไอที ครั้งต่อไปในวันพฤหัสบดี ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต และติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel RMUTT Radio